สวัสดีคร
สวัสดีครัับผม
บ
สวัสดีจ้า
ว่าจั่งใดได้ยินข่าวว่าฝันงวดก่อนนี่คือละเมอถืออุ้ยก็แม่นถือเนาะละเมอว่าน้องกับปันบอก
แม่น งวดก่อนนี่ฝันว่า อั่น น้องข้าวปั้นละเมอบอกหนึ่งเก้า
อืมแต่ว่าเก้าศูนย์เนาะ
แต่ออกเก้าศูนย์ลดลงแต้มหนึ่ง
อืมวันนี้เอาใหม่นะครับงวดก่อนนี่เฮ็ดคลิปสั้นๆไว้ให้เพิ่นบ่ค่อยอยากออกลงคลิปถ้าลงคลิปแล้วเพิ่นว่าช่องใหญ่ๆสิมาหาเพิ่นก็เลยบ่ออกแต่เพิ่นฝันอันนั้นก็ฝันอยู่ว่าที่ว่าอิหยังก็กบเต็มน่ะเต็มบ้าน
แม่น กบ กบเต็มหลังบ้านเทิงกบเทิงขี้คางคาก
อืม
เต็มอยู่เทิง อั่น น้ำ มีฮอดน้ำ
มันก็เลยบ่ลงคลิปเพิ่นย้านเพิ่นดัง
อ๋อ
นะครับแต่แนวทางนี่คันคันแปลนี่ถูกอยู่คันแปลแต่คันได้เป็นตัวเลขนี่บ่ค่อยได้แต่งวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันว่าเกี่ยวกับน้อง
แม่น ฝันแล้ว ฝันเกี่ยวกับน้องข้าวปั้นนี่ล่ะ
อืมก็เลยขออนุญาตเฮ็ดคลิป
แต่ว่าจะ ก็ได้ตัวเลขมาฝากนำอยู่ แต่ว่าสิเว้าความฝันให้ฟังก่อน
อ่ะ
ฝันน่ะ แต่ก็ถือว่าจะว่าฝันดีก็ฝันได้เนาะ เพราะว่าฝันว่าไป ไปเฮ็ดบุญ วัดก็เป็นคล้ายคล้ายคือคำชะโนดเนาะ เพราะว่ามัน มันภาพมันเห็นเป็นคือจั่งอยู่ในคำชะโนดเลย ฝันเนาะ ไปนำกันหลายหลายคน คนนอนนาก็ไป ไปนำกันหมดซุคน บัดนี้ไปแล้วไปย่างข้ามสะพานเนาะ ย่างข้ามสะพานบัดนี้ บัดนี้ข้ามสะพานมันก็เป็นอิหยังเกาะ กกบักเดื่อใหญ่
อืม
บัดนี้มีปู่ตั้งอยู่จั่งซี้ล่ะ อันนี้สมมุตินี่เป็นกกบักเดื่อ แล้วปู่เพิ่นก็นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ บัดนี้น้องข้าวปั้นขึ้นไปนั่ง ไปสวดมนต์ ข้าวปั้นนี่กลายเป็นปู่พญานาคเอิดเลย
อืม
บัดนี้พอข้าวปั้นไปนั่งกลายเป็นปู่พญานาคแล้ว สะพานเห็นบ่ สะพานมันเป็นสะพานไม้แม่นบ่ ข้างล่างน่ะมีน้ำ สะพานนี่โยกเยกโยกเยกจั่งซี้เลยจน จน จนหล้ากับคนนอนนาน่ะตก แต่ข้าวปั้นน่ะ ข้าวปั้นก็นั่งกราบอยู่จั่งซี้ล่ะ นั่งภาวนาอยู่หั้นล่ะ บัดนี้พอ พอสิไปเนาะ ข้าวปั้นก็บอกแนวทางไว้ ก่อนสิบอกแนวทางนั้น ตก ตกเดะ เราตกสะพานแล้วแม่นบ่ มันเป็นสะพานแล้วมันเป็นหลุมลงไปแม่นบ่ หลุมลงไปบัดนี้มันมีเด็กน้อยประมาณส่ำข้าวปั้นล่ะ สี่ห้าคน
อ่า
ตกลงไปนำกัน แต่ว่ามันหั้นเป็นคล้ายคล้ายคือเป็นถ้ำนี่เดะ
อ๋อ
เป็นถ้ำมีช้าง ช้างสองตัว เสือตัวหนึ่ง แล้วก็อิหยังเกาะ
แพะ
เออ แพะสองตัว
อืม
บัดนี้เขาเจ้าก็ดึงขึ้นไปเทิง อั่น เทิงภูภูเขาเนาะ บัดนี้เจ้าดึงลงมาแล้วมีแต่ไส้มัน เจ้าฆ่ามันเลย
อืม อ๋อขาซุมไอ้ซุมสัตว์น่ะ
อืม แม่น
ขาหมดทุกอย่างเลยทั้งช้างทั้งเสือ
อือ ช้างบ่ฆ่า ช้างกับเสือน่ะบ่ฆ่า
เออ ขาแต่ดูแต่หาแต่แพะ
แม่นตายแต่แพ้
ดึกลงมามีแต่ใส่
<laughs>
อืมเอาให้เอฟ
แต่แนวทางที่
ซี
แต่ว่าแนวทางที่น้องข้าวปั้นไปนั่งเป็นปู่ภาวนาเป็นปู่น่ะน้องให้สี่หนึ่งเก้า
อืม อืมน้องให้สี่หนึ่งเก้า
แม่นเพิ่น
ต้นบักเดือนี่ในความฝันนี่เป็นคือคือทุกมื้อนี้บ่
แต่ถามว่าเป็นบ่แอดก็บ่แน่ใจคือกันเพราะว่ามันสมมุติต้นบักเดื่อใหญ่บ่มันมีพระมีปู่ตั้งอยู่จั่งซี้เนาะ
เป็น
บัดนี้มันเป็นสะพานไม้สองอันอีกฝั่งหนึ่งอยู่จั่งซั้นน่ะอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหลุมน้ำหลุมน้ำแล้วก็อีกสะพานหนึ่งมันก็สิเป็นหม้องเราหม้องปู่เพิ่นย่างมา
อืม ปู่นี่คือเป็นเป็นปู่แบบ พระหรือว่าเป็นพญานาค
ถามว่าเป็นปู่น่าจะเป็นปู่พญานาค
อืม
เพราะว่าหลังจากข้าวปั้นข้าวปั้นย่างไปแล้วข้าวปั้นก็เป็นปู่เลยแหม เป็นปู่แล้วก็ขึ้นมานั่งอยู่อั่น
เอามองแท่นเพิ่นนั่ง
แม่น
คิดแล้วเหรอ
นั่งคล้ายๆว่าขึ้นไปนั่งภาวนา
นั่นล่ะ แม่น
โอ้ย
แต่แต่อั่นดาก็ที่แรกก็คิดย้านอยู่เดะ คิดย้านฮอดข้าวปั้นพู้นล่ะเอ้าเว้าตรงตรงจั่งซี้เลย เพราะว่าก็บ่บ่เคยฝันจั่งซี้เนาะเคยฝันแต่ว่าอั่นปู่พญานาคมาหามาอันนั้นซื่อซื่อจั่งซี้นะแต่อันนี้ข้าวปั้นถ้ากลายเป็นปู่พญานาคเลยเดะ
อืม
ไปนั่งภาวนาแล้วก็บอกเลขน่ะบอกเลขบอกเลขแล้วบ่พอเนาะ ข้างล่างน่ะโยนจั่งซี้เลยเดะอั่น สะพานน่ะ
อืม
เทิงมีน้ำเนาะน้ำก็เว้ยเป็นตาย้านคือหยังหนิ
ตื่นเช้ามาก็เริ่มแรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปเนาะก็เลยขอ ซะเลยว่า ถูกบ่ถูกก็เป็นแนวทาง อาจจะมีผู้โชคดี
โช
หาเที่ยได้ สองตัวสามตัวแต่น้องเพิ่นบอก บอกตัวใดครับผมเอาเอามือ
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
อืมสี่เก้า
สำหรับน้องข้าวปั้นบ่
อ๋อหนึ่งสี่เก้า
งวดก่อนนี่เพิ่นบอกหนึ่งเก้าออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์
แม่น
อืม
อันนั้นละเมอบอกแต่บ่ได้
แม่น
เก้า
เฮ็ดคลิปยาวเฮ็ดแต่คลิปสั้นนะครับ
อื
ว่าแอดเพิ่นว่าอู้คันเฮ็ดไอ้เฮ็ดคลิปยาวไปแล้วช่องใหญ่ๆเพิ่นมาแล้วบ่กล้าเว้ากล้องมันหลาย
ม
นะครับผม
ขอโทษ
ส่วนมากได้แล้วก็สิไปซื้อไว้จั่งซี้
แม่นจะไปซื้อไว้ แอดก็บ่คิดเนาะว่าอั่นน้องให้เก้าหนึ่งงวดที่แล้วมันสิออกเก้าศูนย์แอดก็ซื้อแต่หนึ่งเก้าตรงตรงเลยเนาะ
ตัวเดียวนึงเนาะเพิ่นบอก
แม่นมันให้ตัวเดียวในความฝันน่ะ
เขาปั้นเป็นปู่พญานาคเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เมน
ไม่ใช่มั้ง
ใช้
เกิดมาจากตรงไหน
อืมก็คือกับ
เกิดมา
อืม
เกิดมาจากตรงไหนไปพูดให้พ่อฟังหน่อย
อืม
ไปไปเล่าให้พ่อฟังหน่อยเกิดมาจากตรงไหน
ใช่ เวน
ไปเร็ว
น้องปั้นมามาจากตรงไหนนี่
พ่อเขาปั้นมาจากตรงไหนเล่าให้พ่อฟังหน่อย
เอามาน่ะ
เอ๊ะ
มามาจากตรงไหน
มันไป
ฮะ
ก็มาจากนั่นนะ
มาจากตรงไหน
มันไหนที่มันมีปูเขาก็ไปหมักนั่นแหละ
ปูอะไรนะ
อืมมองไหนที่มีปูเขาก็ไปหมักนั่นแหละ
เหรอ
ใช่
ตรงไหนอ่ะ
มีหลายบ้านอยู่ปูไข่
ก็
อ๋อ
เหรอ ปูไข่นี่มาจากไหนปูไข่เนี่ย
มาจากบ้าน
มาจากบ้าน
เหรอ มามายังไงมาเป็นเพื่อนปั้นหรือมามาเป็นปู่ปั้น
ปูปั้น
เหรอ
ใช่
แล้วปู่พญานาคล่ะ
อืมปู่พญานาคเป็น อืมปู่แม่
ปู่แม่
ปู่แม่
ใช่ ปู่ของแม่ใหม่
อ๋อปู่ของแม่ใหม่
อ๋อปู่ของแม่ใหม่ เหรอ
ใช่
แล้วปั้นรู้จักคำชะโนดไหม
อืมรู้
แล้วข้างล่างคำชะโนดมีอะไร
อืมก็ต้องมีน้ำ
เหรอแล้วแล้วมีอะไรอีกอยู่ใต้คำชะโนด
เมน อ่าก็ มีบ้านปู่สอง บ้านเคยเคยไปนาน
อ๋อ
อ๋อ
เคยไปนาน
เคยไปนาน
ใช่
แล้วมีอะไรอีก
อืมแล้วก็ มีปู่
เหรอสีอะไรมั่ง
อืม มีปู่พญานาคสองตัว อืม
สี
หนึ่งตัวสามตัวห้าตัว
หนึ่งตัวสามตัวห้าตัว
อืมไปอันนั้นแหละ นี่ไหมสองตัว
อ๋อสองตัวแบบนี้
อืม
มีสีอะไรมั่ง
อืม สีฟ้า
และสีอะไรอีก
อืมมีแต่สีฟ้า
ไม่ใช่สีฟ้า
ใช่
เป็นปู่พญานาคเลยอยู่ใต้คำชะโนดนะ
ใช่ แล้วก็มีปูไข่
ปู่ไข่ก็มี
ใช่อึ๊บไปจ้าไปใต้นี่แหละ
อ๋อแค่นี้เหรอ
ใช่
สำหรับแนวทางครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ใช่เหรอ
บ้านบ้านอยู่คำชะโนดบ่
ใช่
เอ้าไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เหรอ
ได้
บ้านอะไรอยู่คำชะโนด
อืมบ้านข่อย
บ้านข่อยข่อยเป็นใคร
บ้าน อืมบ้านข่อยตอนเด็ก
อ๋อบ้านบ้านตอนเด็กๆอยู่ไหน
ๆใช่ อยู่ข้าง อืมไม่ใช่ อยู่อันนั้น
อยู่ไหนล่ะ
อยู่หมอที่มีบันได สองชั้นที่มีบ้านสองชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสี่ชั้น
เหรอเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ บ้านข่อย
บ้านปั้น
บ้าน
ใช่
แค่นี้เหรอ
ใช่